Focusrite Scarlett Audio Interface ชื่อดังจากประเทศอังกฤษที่ทุกคนรู้จักเป็นอย่างดี ขายดีที่สุดตลอดกาลไม่ว่าจะรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ก็มีให้เลือกหลากหลาย ครบทุกความต้องการ การเชื่อมต่อเร็ว เสถียร แม่นยำ เปลี่ยนจาก ยู เอส บี ทู มาเป็น ยู เอส บี ซี เสียงร้องดียิ่งขึ้น ด้วย Clarett Sound Air Mode ซาวที่เป็นเอกลักษณ์จำลองจากคาแรคเตอร์ของ ไอ เอส เอ Focusrite Console มาพร้อมกับโปรแกรม Pro Tools First และ Ableton Live Lite และปลั๊กอินอีกมากมาย Balance Output มาแทนที่สาย อาร์ ซี เอ แบบ Unbalance รู้ถึงฟีเจอร์ใหม่กันไปคร่าวๆแล้ว ไปดู line-up ของ Gen สาม กันดีกว่า ว่ามีรุ่นอะไรบ้าง ไปดูกันเลย Scarlett Solo หนึ่ง ไมค์ หนึ่ง Instrument Input ใครสายทำเพลงแบบ Home Studio หรือเริ่มต้นทำงานด้านเสียง ถือเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆ แม้จะเป็นรุ่นเล็กสุด แต่ก็สามารถจบงานได้ในตัวเดียว ไม่ต่างจากรุ่นพี่ๆเลย Scarlett สอง ไอ สอง สอง Combo Jack Input ทำให้เราสามารถเสียบไมค์หรือเครื่องดนตรีได้พร้อมกันถึง สอง ตัวในขณะอัดเสียง ซึ่งสเปคโดยรวมทั้งหมดจะเหมือนกับ Generation สอง แต่มีการเพิ่ม Air Mode เข้ามาเพื่อยกระดับคุณภาพเสียงให้ดียิ่งขึ้น
See me.
Scarlett สี่ ไอ สี่ สี่ in สี่ out บวก MIDI in out เพิ่มจำนวนช่องการใช้งานให้เพียงพอกับงานที่ใหญ่ขึ้น Scarlett แปด ไอ หก รุ่นใหม่ของ Gen สาม แปด in หก out เพิ่มการเชื่อมต่อแบบ เอส พี ดิฟ และสามารถเปิด Air Mode ให้กับช่องปรีไมค์แยกได้ทั้ง สอง ช่อง Scarlett สิบแปด ไอ แปด สิบแปด in แปด out เพิ่มการเชื่อมต่อแบบ Optical In เพื่อเพิ่ม Input กันแบบจุใจเลยทีเดียว และสามารถตั้งค่า Input ต่างๆ ผ่านซอฟต์แวร์คอนโซลของ Focusrite ได้ และพี่ใหญ่สุด Scarlett สิบแปด ไอ ยี่สิบ Pre-Mic แปด Input พร้อมหน้าจอแสดงค่า gain แบบ Real Time เรียกได้ว่าแทบจะเป็นการเอาทุกฟังก์ชันทั้งหมดของทุกรุ่นมารวมกันไว้ในตัวเดียวเลย เหมาะมากสำหรับคนที่จะทำสตูดิโอใหญ่ๆ หรือลุยงานไลฟ์นอกสถานที่ก็ไปได้สบายๆเลย และที่สำคัญในรุ่น Studio Pack ทั้ง Solo และ สอง ไอ สอง มีการปรับปรุงรูปลักษณ์ของ ไมค์ Condenser รวมถึงความทนทาน หูฟังจะมีขนาดใหญ่ยิ่งขึ้น เพื่อการสวมใส่ที่สบาย แถมด้วยสาย เอ็กซ์ แอล อาร์ สำหรับต่อไมโครโฟนอีกหนึ่งเส้น ทั้งหมดนี่ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับ Focusrite Scarlett Gen สาม ทั้งหมดครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติม หรือหากสนใจ สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน iGuitar ชั้น สาม Fortune Facebook Page iGuitar Thailand หรือจะสั่งซื้อผ่านทาง Shopee พร้อมรับโปรส่งฟรี กดสั่งซื้อกันเลย